สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ ประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บง่อนนะคะ ลิงง่อน เจอแล้วนี่ เอาตรงนี้ซะหน่อยนะ รอบนี้ใช้ที่ตักอันเล็กนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปต่อ ข้างหน้านี้ เยอะ เป็นทุ่งเลยเหมือนกันวันนี้ ป่าใหม่นะคะวันนี้ พอดีเมื่อกี้ ไปป่าเดิมแล้วทีนี้ มันมีรถจอดอยู่ค่ะมาไม่ทันคนอื่น ก็เลยได้ย้ายป่ามาป่าใหม่ ใช้ไล่ไม่แพ้ป่าเดิม <laughs> วันนี้ใช้ที่ตักอันเล็กนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาป่ารกๆนี่ใช้อันเล็กมันจะตักง่ายกว่าเนาะ เป็นพืชเป็นแพเป็นทุ่งเลยง่อนปีนี้ไม่ธรรมดาค่ะเยอะมาก อุ้ย เดี๋ยวจะชิมนะคะ เดี๋ยวเต็มตักนี้เดี๋ยวจะชิม เยอะมากเลย เยอะจน เยอะจนไม่รู้จะซูมมุมไหน หลังกล้องก็เต็มเลย เต็มแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะเทนะ แล้วเราก็จะเก็บมาชิมนิดนึง นี่นะคะ หน้าตาง่อนสุกเต็มที่นะคะแดงทุกลูก รสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็เฝื่อนนิดๆฝาดนิดๆนะคะอร่อยค่ะ ออเดอร์หนึ่งถังนะคะ ตอนแรกเขาสั่งสองถัง แต่พอดีว่า เขาบอกว่าอัน เขาไม่มีตังค์ ลดเหลือแค่ถังเดียวว่างั้น <laughs> วันนี้ออเดอร์เบาๆนะคะ หนึ่งถัง เดี๋ยวอีกสักประมาณตักเดียว สองสามตักก็น่าจะเต็มแล้วนะคะ ใกล้แล้ว อีกประมาณตักหนึ่งคิดว่าน่าจะเต็มนะคะ ตักสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จตักนี้กลับบ้านค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็เก็บเห็ด แถวนี้ไม่ค่อยดก ป่าหากินวันนี้มาไม่ทันคนอื่น เมื่อกี้ไปถึง มีรถจอดละ โอ้ยไม่เต็มตัก เทละ เดี๋ยว เดินออกค่ะเดินออก แล้วก็เดินกลับไปที่รถ ในระหว่างที่เดินกลับถ้าเจอก็เก็บถ้าไม่เจอก็ถึงรถก็กลับบ้านเลยนะคะ วันนี้ไม่เต็มดี ที่บ้านเหลืออยู่นะคะจากล่าสุด ร่อนเสร็จก็ได้ถังหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวจัดระเบียบนิดนึง นี่ ล่อนเลยล่อนเลย น่าจะได้แล้วนะ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ โอ้แบตจะหมด แบตจะหมดแบตจะหมด ประมาณนี้ค่ะ อืมอืมอืม โอเค เอ๊ะ เห็นแวบๆอ๋อนี่ คัดยังไงก็ไม่หมดสักทีลูกเน่าเนี่ย โอเค ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ใครย่างเนื้อเนี่ย โห มาถึงแถวนี้เลยเนี่ย ว้าว ล้นเลย ล้นเลย เมื่อกี้โทรหาลูกค้าแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้ารอละ โอเค ประมาณนี้ค่ะ